ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของแม่ยายนงต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกแปด ลาวพัฒนาออก แปดห้าหนึ่ง หกเจ็ดเก้า ครับเลขล่างก็ออกหนึ่งหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับของแม่ยายนงงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง นี่นะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาแม่ยายนง บนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่สี่ ครับแต่ว่าชุดวิ่งเพิ่นก็มีหกมีเจ็ดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับบ่มีหนึ่งบ่มีเก้า นะครับ อ่าส่วนจับคู่ก็หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ฮะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุด ครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะครับวันนี้บ่มีชุดวินนะพี่น้อง ครับมีเลขวิ่งกับจับคู่เลย ครับ ครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง เจ็ดกับเก้านะครับ ครับเลขวินบ่มีพี่น้อง จับคู่ เก้าสอง เก้าห้า เก้าหกนะครับ เก้าแปด เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ อ่ะหัวนี้หกหางพี่น้องบ่หลาย นะครับ ครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เน้นนะพี่น้องเด้อ เอามักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็อวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่หนึ่ง ธันวาคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาแม่ยายนง ครับบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับเก้า คือสิบมานำกันเนาะพี่น้องออกไปแล้วเจ็ดเก้า ครับ เก้าสองเก้าห้าเก้าหก เก้าแปด เจ็ดสองเจ็ดสามนะครับ อ่าก็เตรียมขอให้เขาขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือเดียวกันกับเลขรัฐบาลไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอารุ่นรัฐบาลไทยแล้วมื้อแลงมารุ่นเลขลาวพัฒนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้โชคๆมันๆได้พี่น้องเด้อกับรัฐบาลไทย กับลาวนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งกันนะพี่น้องเด้อพ่อเพชรเพิ่นส่งมาให้นะครับ นี่นะครับ วิ่ง เจ็ดกับเก้า ครับเก้าสองเก้าห้าเก้าหก เก้าแปด เจ็ดสองเจ็ดสาม ลาวหนึ่งทับสิบเอ็ดทับหกแปดยายนง ครับสัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณแม่ยายนงหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้า ขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนากาม ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม